จากที่เราแช่ ใยมะพร้าวนะคะเมื่อเมื่อคืน แล้วเราก็นำมาบรรจุใส่ถุงก็จะได้เป็นแบบนี้เป็นถุงสำหรับตอนนะคะ สำหรับอุปกรณ์ในการตอนวันนี้ เราก็มีอุปกรณ์อยู่ไม่กี่อย่างมีเชือกฟาง มีมีดสะอาด มีผ้า ผ้าสะอาด แล้วก็มีสารเร่งสารเร่งรากซึ่งใช้กะปินะคะ
จะคุยอุปกรณ์ <laughs> คุยมุกให้ฉันหน่อย
อ่าถุงถุงที่เราจะนำไปตอนนะคะ เราเอามา เรามากรีดกลางอย่างนี้ กรีดกลางแล้วก็ ให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็บีบน้ำออกถ้ามันมีน้ำอยู่ก็บีบออก ให้ให้มันอยู่แบบหมาดๆไม่ให้น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวไม่ไม่งั้นรากจะเน่า นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตอนกันเลย
ไม่สต็อปตรงไหน